สวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ มาพบกับ Chef Got นะครับ วันนี้พามาดูห่าน เพื่อนๆดูห่านจ้องอะไรเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ดู ห่านมันสงสัยอะไร สงสัยตะขาบนะครับ พอดีผมทำความสะอาด เก็บใบไม้พวกเศษไม้เศษหญ้านะฮะ ทำการเผา เจอตะขาบก็เลยจับให้ห่านดู เสียงแมวโพงก็มี สงสัยใหญ่นี่คือตัวอะไรเนาะเนี่ย <laughs> เบี้ยวมันลอง มันจะร้องอะไร เกือบโดนกัดมัน ขาบตัวใหญ่มาก ไม่ให้ออกไปหรอก ออกไปก็ไปไล่รถ ออกไปไปไล่รถครับ ดื้อมาก คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ มาถ่ายห่าน ห่านมันสงสัยตะขาบ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เฮ้ย